เพราะปกติการเห็นด้วยจะเฉลี่ยมา แต่การที่มีจำนวนถึง 300,000 คนเข้ามาในเวลา 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เข้ามาโหวตก็เป็นข้อสังเกต และเป็นข้อที่น่ากังวลใจอยู่บ้างนะครับ เพราะคล้ายกับว่าถ้าข้อกังวลเป็นเรื่องจริงก็คล้ายกับว่ายังมีความพยายามอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ ที่จะทำให้เสียงประชาชนเนี่ยนะครับที่เห็นด้วยว่าสวควรโหวตตามเสียงข้างมากของสสเนี่ยให้น้อยลงหรือเปล่า ก็ผมก็ขออนุญาตว่าเรื่องนี้เป็นข้อสังเกต เพราะปกติการเห็นด้วยจะเฉลี่ยมา แต่การที่มีจำนวนถึง 300,000 คนเข้ามาในเวลา 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เข้ามาโหวตก็เป็นข้อสังเกต และเป็นข้อที่น่ากังวลใจอยู่บ้างนะครับ เพราะคล้ายกับว่าถ้าข้อกังวลเป็นเรื่องจริงก็คล้ายกับว่ายังมีความพยายามอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ ที่จะทำให้เสียงประชาชนเนี่ยนะครับที่เห็นด้วยว่าสวควรโหวตตามเสียงข้างมากของสสเนี่ยให้น้อยลงหรือเปล่า ก็ผมก็ขออนุญาตว่าเรื่องนี้เป็นข้อสังเกต การที่จะไม่รับรองผลเนี่ย ก่อนประกาศผลนี่ก็เป็นความประหลาดอยู่แล้ว นะครับ เพราะประชาชนเลือกมาเนี่ยนะครับ ถ้าหากจะไม่ได้เป็นสสก็ต้องเป็นเรื่องของศาล นะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยไปให้อำนาจกกตในการให้ใบเหลืองใบแดงใบส้มใบดำต่างๆกับกกต นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเสียง 313 เสียงนะครับ ในทางวิชาการก็ถือว่ามากเกินไปสักหน่อยด้วยซ้ำนะ เพราะฝ่ายค้านมีเสียงแค่ 187 คนในการตรวจสอบถ่วงดุลก็เรียกว่า เสียงก็น้อยลงไปเยอะแล้ว อย่าให้เขาต้องรวมเสียงถึง 376 เลย เพราะจะเกิดรัฐบาลที่มีเสียงในสภาผู้แทนมากเกินไป